สวัสดีนะครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนด้วยนะครับมาครับวันนี้ครับ วันนี้นะครับเราจะมาล้างแค้นเจ้าซีการ์ดกันนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาลุยแค่คนเดียวนะครับแต่ผมจะพาเพื่อนอีกสามมาลุมกระทืบนะครับ <laughs> ถ้าเกิดเราไปเล่นกับ เอ ไอ ที่เป็นคุณภาพแบบนั้นนะผมว่าเล่นอีกสัก สองสาม ตาก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันนะครับเออแล้วก็ต้องสุ่มตัวอีกต่างหากว่ามันจะออกท่าอะไรอีกโอ้เยอะแยะครับวันนี้เราจะมาชวนเพื่อนอีกสามคนนะครับโอเคก็ถือว่าเป็นแขกรับเชิญแล้วกันนะครับก็จะมีเสียงพวกเขาครับก็คุยผ่าน Discord นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไป กระทืบซีการ์ดกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาคุยกับคนนี้คนเดิมนะครับมา พักก่อนเราแพ้ <laughs> เราแพ้จริงๆโอเควิธีการเล่นนะครับเอ่อ เขาเรียกว่าเล่นเล่นกับเพื่อนนะครับก็อย่าลืมออนไลน์ด้วยนะครับเอ้ยผมยังไม่ออนไลน์เดี๋ยวนะ ลืมออนไลน์ลืมออนไลน์ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดกลับไปครับตอนที่คุย Discord กับเขานะครับ
รหัส
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเจ็ดสี่สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งพวกนาย
แบบนั้นแหละ
บินไปก่อน
จับกันยังซีการ์ด
แบบนั้น
ยังยังไม่จับ
ฮะ มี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 ใครจับแล้วบ้าง
จับแล้ว
นายสู้คือสู้ได้แต่ตอนจับมันไม่ให้จับแล้วใช่ป่ะ
อือฮึ
ใช่
อ๋อมาแล้วลิเซซ่า
ดิเซซ่า
ไหนจะต้องวิ่งมาตรงนี้เปล่า max lair อีกอะ
นี่ไง
โอ้ยมาแล้ว
อย่าเคทันว่า go go go
โอ้ย เท่
เราต้องเลือกอะไรวะ
อย่างนั้นแหละ
ตัวไหน
ตัวนั้นแหละ
ตัวนั้นไงล่ะนายนะ
เดี๋ยวนี้คิสเออนี่หรือมันบีป่ะมีมันมีแฟรี่
รีบอมบี
นั่นมัน
นี่มัน
มัน
ทำไมอ่ะ
แค่
แข่ง
ability มันดีอยู่นะ Early Bird
กาก
กากมากมันไม่หลับเว้ยมันจะเอามาทำไมวะ
อะไรดีวะ
ทำไมอ่ะ
ไม่หลับ
มันไม่เคยใช้อ่ะตอนเขาโดนสปอร์ของไอ้เนี่ยของอ
นี่ไงต้องตี
เจ็ดเคซิ
มูนกัสอ่ะ
รีโอเนี่ยเห็นไหม
ลดีโอ
ทำไมนายเลือกซาตูอ่ะ
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนข้างทางเหรอ
ใครๆก็ชอบซาตุ
อ๋อนี่ไงมีมันมีเดซิ่งกีมอ่ะ
เออเบอร์ลอซัมก็ไม่แย่นะมันกันดิน
อ่าเอา เอาไป Helping Hand
อ๋อ
เอาไป Helping Hand อย่างเดียวอ่ะ
ปกติตอนที่เล่นสี่คนมันจะมีคนซับป่ะหรือว่าตีตีสี่คนเลย
แล้วแต่ตัว
มีซับก็ดีหาไปริปเปอร์ดิ
เออ
เบลิเปอร์ทำไมต้องเบลิเปอร์
ฟอนต์วีไวการ์ด
อ๋อ
มันทายก็ได้นะ
ไอ้นี่อะไรลากูราสเหรอไอ้คาเมล
มัน
มันสโลโบ
เอาตัวไหนอะ
สโลโบ
ข้างหน้าข้างหน้ามันไม่มีอะไรน่าสนใจเลย
เนี่ยสโลโบมันกากอะ
โซโลกะงั้นไปคาเมล
เออเดี๋ยวนะ
ทำไมมันเป็นน้ำคู่วะ
ฝั่ง
ที่
ไปเอาตัวพวกพืชก็ได้นะอย่างน้อยมันก็ต้านดินได้อะ
อืม
ตัวไอตัวถ้าสินเป็นไซดอนให้ทำมาทำไม
ข้างหน้าเป็นผีกับมืด
มีไอ ไอผีเป็นฟักทองอะ
อ๋อก็เป็นพืชนี่มาก็ดีนะมันเอาไว้ต้านดินอยู่
เอาริบอมบีไว้ฮิวก็ได้
อืม
วอเตอร์โท ฆ่ามันครับเลบอมบีเดี๋ยวสแวกเกอร์ให้
ใคร speed เร็วกว่ากันวะ
แม็กตีตีไปเลย turn เดียวก็ตายแล้ว
อ้าวไม่แปลงด้วย
เออว่าลืมแปลง
แกล้งด้วยยังยิงอ่ะ
แม่งเอ้ย ปั๊บ
<laughs> พวกนายชวนเราคุยอะ
เออแล้วก็บอกให้แปลงไปเลยนะ
ไม่เกี่ยวเฮ้ยไม่ใช่ความผิดพวกเรา
โอ้
เออ
ยคิวเราเลย
เออเออเออเดี๋ยวอ้าวทำไมนิงไอ้บีมา
ไม่มีท่าอื่นแล้ว
มันมีท่ามังกรไม่ใช่เหรอ
<laughs> เฮ้ยมีก็แย่แล้วเราเป็นแค่สิงโตไม่ใช่มังกร
อ่ะอยู่ฮิวให้อยู่ฮิวให้ ใครวะเรียกอะไรเรียกซาตูเดี๋ยวนะแล้วตอนฮิวมันจะเต็มไหมวะเนี่ย
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้เกือบเต็มก็ยังดี
อย่างน้อยก็ได้ฮิวอ่ะ
เป็นที่ซาตู
โกโกซาโตะ
แล้วนี่ใครใครจะเอาคาเมล
ไม่เอาอะ กาก
นะฮิวเท่าไหร่วะ
เดี๋ยวดูมูฟก่อนก็ได้
เต็มปะวะ ก็เกือบเต็มนะ
เออฮิวบาวจังครับไปลง อี วี มาใหม่เลยนะครับ
เออ ซูมีท่าไบ
นี่เนี่ย
ไม่เงย อีก็เดน เออเราตีก็แตกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราว่าจะเปลี่ยนไปเอาฟักทองอะ
โอเค
เราจับไปก่อน
แต่โดยส่วนใหญ่แล้วทุกคนก็จับหมดเลยป่ะ
ก็จับหมดเลยเผื่อเป็นเชนี่
จับเผื่อไว้แบบออกใช้นี่นะแบบไม่มีอะไรเลือก
โอกาสเจอเชนี่ตั้งหนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
หนึ่งหนึ่งหนึ่งในร้อยนะ
ใช่
แต่เราไม่มีใช้นิชามก็อีกนั่นแหละคูณสามไป
อ๋อ โอ้ในนี้ก็คงมีหมดแล้วแหละไม่เอาครับ
โอ้ยเหี้ยมูแม่งโบยังโบโบแต่เอาดีไหมวะ
เจ้าเหรอ มีไอบีมด้วยนะไอบีมน้ำแข็งอะ
จะโทซีกาไม่ได้เลย
ไม่เอามันต้องซิลลีโอ
นี่คือรีโอนะ
มันจะได้สแตป
<laughs>
อ่ะเอาก็ได้
เอาเอาเหรอ
เอาดิไม่มีใครเอานี่
อืม
จบกันเบลลอสซัม
เก็บกันเบลลอสซัม
อืมเกิดมามีกรรมจริงๆตรงไหนวะ
นี่มัน
อ๋อตัวผีเนาะ
นี่ไง
ขวานี่อะไรวะ
ซ้ายดิ
ไม่ไม่
ซ้ายเนี่ยฟักทอง
ขวาขวาเป็นเรียวพลัสป่าวะแมวมืด
อ๋อ ขวาเปอร์เซียนขวาเปอร์เซียน
อ๋อเปอร์เซียนเหรอ
หรอ
เอาไอเทมด้วย
อืมไอเทมที่ใครเลือกก่อนหรือเลือกพร้อมกัน
ได้ทุกคน
มันมันมันได้ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อ๋ออ๋อได้เหมือนกันเหรอ
ใช่
มันแยก
นี่มัน
เชี่ยอย่างแย่ อย่างแย่เลยอ่ะ
เอาอะไรดีวะระหว่างเพิ่มความแรงกับซิตัส ที่เหลือแม่งอย่างโบโบ
ซิลลีโอเจออีเวลไลท์ไหมครับ
นี่แล้วกัน
ไม่ได้เจอครับ
เศร้าเลยเจ็ดเคซิลลีโอ
เอาแว่นก็ได้
แม่ง
ต้องเป็น carry แน่ๆเลย
ครับ
วิกเนตโฟร์ซีเหยียดเค
โอ้จริงๆ เจอดีแน่ฟักทอง
ปั๊มจีน นี่ให้แปลงวะซีโอเหรอ
เอาว่ะเอาว่ะซีรีโอครับท่านเทพซีรีโอจบ
ยูริโอไง
ซิลลิโอแปลง
กันครับ
ต่อมาจากว่าซีโอต้องต้องตีแรงแน่นอน
อืม แน่นอนอยู่แล้ว
เราขอฝากการโจมตีพวกนายด้วย เพราะเราจะกดท่านี้
เท่
ร้องไห้
ดีมาก
ดีมาก
อะไรแอสแลสเหรอ
โอ้โห
โอ้โห ไม่โคตรแรงเดี๋ยวนั้นนายถือเทพอะไรวะเชื่อแม็ก
เฮ้
เท่แม็
แฟร์
แม็กแฟร์
กแฟร์
โอ้ฟัก ไม่นะวิ่ง
ลาก่อน
เดี๋ยวมีท่าใหม่ด้วยเหรอ
ไงโพลิซี
เอาว่ะ
โอ้โห
แม็กแฟร์จากชาติอะไรวะ
มิติกไฟหรือเปล่า
อะไรวะ
มีเหรอ
ไม่รู้ มันแฮกเปล่า
เออวิกเน็ต
ไอ้วิกเน็ตว่ะ
วิ่งเนี่ยทำงานเลยเนี่ย
แย่หน่อยนะครับพี่
แม่งเลย
แม่งเอ้ยเอาวิกเน็ตมาทำไม
ก็มันน่าน่าน่าใช้สุดแล้วมั้ง
มันใช้รอบเดียวไงมันหายเลย
มันหายอ่ะวิกเน็ต
ถ้ามันไม่หายมันก็ดี
แย่แย่หน่อยนะครับ overboot ไอเทมหายฟรีเลย
เออดิอันนี้นายเอาใช่ไหม
เอา
โอเคโอเค แล้วใครจะฮิวเราอ่ะ
อยู่ตัวเองดิ
ไม่เป็นไรมีเบอร์รี่ข้างหน้า
เอาอีเบอร์รี่เหรอ
ยังไม่จับ
Go
นี่ไงมิติกไฟจริงๆด้วย
อ๋อ เพิ่งรู้มันเหรียญได้เนี่ย แต่ว่ามันเป็นตัวตัวตีเวทหรือตีกายนะ
ปตีกายสิ
อืมก็ว่าไม่คุ้น
ตบตบอย่างแรงเลยแต่มันใส่มิติกไฟมาทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ออกมาเรียกแดดไง
ไอ้เหี้ยท่ากาก
เพื่อ
เอาไม่เอาอ่ะ
ใช่ใช่แล้วครับ
เอาไม่เอา
กากมากแม่งมีแต่เทโดสนิกไอ้เหี้ย
<laughs> อย่างนั้นก็เร็วกว่าซีกานะ
นี่
มันเอาอะไรตีอ่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าอะไรอะถ้าถ้าไฟก็ลด special attack มันด้วย
ไม่เอาอ่ะ
เจ๋งจะตายวอลลี่ซีดเปลี่ยน ability มัน
มันตีกายนะซีกาดอะ
เฮ้ยซีกัด
มันเป็นไดนาแม็กมันเปลี่ยนไม่ได
ซี้กัดเปลี่ยนไม่ได้
เอาเปลี่ยนบีบมันไม่ได้เหรอ
เออไม่ได้ถ้าไดนาแม็กอ่ะ
เปลี่ยนไม่ได้ตั้งแต่เป็นซีกาดแล้วมั้ง
พืชตัวอะไรวะ
ตัวซ้ายตัวอะไรอ่ะ
อะไรวะ
จุไค
ใช้ดีกว่า
นั่นจูใครเหรอ
ตัวขวาเป็นไซดอนน่ะ
โดไซดอนอีก
เอาอะไรเอาอะไร จูใคร
ก็ต้องไปจุไคอ่ะ
จูไคดีกว่า
ใช่แหละ
อ่ะจูใคร
เอ้ยจูไคมีท่าตีมังกรอยู่
เออก็ดีนะ
พืชกติเข้า
มังกรเว่เปล่า เว่หรือกาย
ไม่เป็นกาย
กายแล้วก็คลออย่างนี้เหรอ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นอะไรวะดูอัลช็อคซึ่งไงเนี่ยแหละมั้ง
อ๋อโดช็อป เอ้ยเพิ่งรู้ เดี๋ยวนะ ในสู่ภาพบอกว่ามันไม่มีพวก gen สามไม่ใช่เหรอวะ
ไม่มี
อ๋อ
มันเป็นตัวนอกเด็ก
อารมณ์เหมือนไอ้นั่นป่ะไอ้พวก gen เจ็ดอะ นี่ใครแปลงวะคาเมลเหรอ
ไม่ใช่ครับ
โอ้ยคาเมล
คาเมลอะไรฮะ มันไม่มีร่างสามใช่ไหมมีมีแค่พวกร่างสอง gen หนึ่งอะ
เป็นหนึ่ง น่าจะใช่มั้ง
อืม
แปลกพืช
แม็กคือ
ใคร ใคร กูอีกแล้ว
อ้าว
เว
โอ้รอดรอดตัวรอดตัว้
โอ ยแม่งเอ้ยนี่ขนาดต้าแล้วนะ
โอ้จริง
ฟิวพืช เอ้ยเราได้เออเราได้ดีกว่าเราเป็นแมลงแฟรี่ แกสแลช
เอาแล้ว
โอ้แม็ก
เฮลสตอร์ว่ะ
เแม่งเลยทำเป็นแค่นี้เอง
ออนแอร์จริงสู้เซลเลโอไม่ได้หรอก
ไหนไหน one shot ดิ one shot
ดูดิสตูดิโอ
โอ้ยเซลเลโอ
ไอซ์บีม
โอ้
แม่งเอ้ย
เนี่ยกากไม่เห็นวันช็อตเลย
เฮ้ยชนะอยู่ปะวะ ถ้าเกิดเราเราตีแล้วมันตาย
เออต้องพอเล่นพับให้ตาย
คนเล่นพับแต่ตัวเองครับแต่ได้ฮิว
เฮ้ยมันฮิว <laughs> มันฮิวลืมไปเลยว่าต่อไม่พอมันมีฮิวอีกตาย เออ
ทำดีมาก
ใครเอาใครเอา
เราเอา
เราไม่เอาอะนะ
ไอ้ริบอมบีนายยังเอาไว้คิวได้มันต้านดินด้วย
<laughs> นายนายไม่สนใจว่าเลือดเราน้อยหรือเยอะ
เฮ้ยไอ้ซิกาดมีท่ามันมีท่าตีแค่ท่าดินกับมังกรเนี่ย
นี่อ๋อนี่ไงเบกกิ้งสไวท์
ริบอมบีมันกันได้อยู่ไง
อ๋อถ้าถ้ามังกรท่าอะไรอ่ะ
ดราก้อนเพา
เบกกิ้งสไวท์ตัวเนี้ย
มันไม่ใช่ท่า signature มันเหรอ ไม่มี
ไม่ใช่ต้องเอา
ซีเดเจอร์ไม่ใช่ทาซันแอโร่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ก็ไอ้นี่ไงไอ้
ซอซันแอโร่ไง
อะไรวะอะไรคอคอว่าจำจำชื่อไม่ได้
อ๋อไม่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 มี
คอเซอร์คอ
เหมือนจะไม่มีนะ
อืมโอเคอ่ะอุ้ยอัมเบอร์เดนเฮดเอด้วยนี่หว่า
อ่าอะไรวะ
เอาเรื่องนะ
ไม่แต่มันไม่มีไอเทมไง
อืม
อ๋อเนอะแล้วคอเอนฟอร์เซอร์
เออใช่คอยพัสเซอร์
แต่ว่า อย่าเลยมันกาก มันต้องเลือดน้อยๆมั้งเอ้ยมันต้องเลือดเยอะหรือน้อยถึงยิงแรงอ่ะ
โกโกโก
จำไม่ได้เลย ไปเลยสีกาก
โชคดีนะริบอมบี
<laughs> นายแย่งตัวเรา แล้วเตือนเป็นเราเราคงเลือกจูใครเพราะเอาเลือดแล้วเนี่ย
ไม่รู้เขานะ
หวังว่าเราคงไม่โดนตีนะแต่เราตายหนึ่งครั้งคงไม่เป็นไร
เออ ริบอมบีช่วยเฟกเทียให้เพื่อนหน่อย
เออ
เฟกเทียใส่เพื่อนอ่ะ
แต่ตอนนี้ต้องฮิวใครไม่ไม่น่ามีให้ให้ฮิวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องฮิว
เราแปลงป่ะ
เฟกเทียได้ปะ
งั้นคนอื่นแปลงนะเดี๋ยวเราเฟกเทียแล้วกัน
เออให้ซิลลิโอแปลงดีกว่า
แม็กเฟก
นานเลยนะ
จะบอกแม็กเฟกเทียเลยครับ
อืมแม็กเฟกเทีย
มุก
ต้องร้องไห้
ลบหกไปเลยก็ได้
เออเออลบหกไปเลยนั่นแหละ
แล้วก็
เอาแล้ว
มังกร
เขา
โอ้ย
ไอ้จิ๊บ
โอเคยังได้อีกไอบีคูณสี่สวย
ไอ้บีม โอ้ อย่าอย่าครึ่งหลอดเป็นพอตอนเนี้ย
เดี๋ยวมันก็แปลงร่างแล้ว
ถึงแล้วเกินครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
อย่าครึ่งหลอด
โอ้โห
เฮ้ยซิลลิโอ
แม่งเอ้ยหน้าสั่นเลย
มหาเทพซีโอ
โอ้โหโหดจริงจูริโอ
โหดจริงๆ อ้าวมันมี item อ่ะอ๋อเอาตัวอื่น
ก็เลยโอเวอร์ไง
อ๋อ มาแล้ว
เอาว่ามหาเทพซีโอ
แปลงร่างแล้ว
โหดจริงซิลเลโอ
แม่งครึ่งหลอดแล้วว่านะช็อตนี้ให้ให้ให้มันตีตัวเดียวก็ตายแล้ว มันเลือดเต็มอ่ะ ครึ่งหลอดเลย
สแปมเฟกเทียไปเลย
เอ้ยไม่ต้องเฟกเทียก็ได้ในมีเดนนิ่งคิดดูดไปเลย
ใช่ ดูนี่ดูจะได้เท่าไหร่วะ
มันเฟกเทียไปแล้วอะ
ขอเพียงแค่สัมผัส
เราแปลงเลยแล้วกันเอาให้มันตายไปเลย
เออแปลงเลยแปลงเลย
เดี๋ยวกลางเซลล์พืชให้
ง่ายจังเลยแค่มีเซลเลโอ
เออมันง่ายอ่ะ <laughs> มันง่ายแล้วไอเทมด้วยนะประเด็น
เนี่ย
โหดจริงซิลลิโอ
โหดเกินไปแล้วเซลเลโอ
อืม นี่ไงเมตาใหม่สองพันยี่สิบสอง
มหาเทพซีรีโอ
เฮ้ยยี่สิบเอ็ดกับ
เออยี่สิบเอ็ดก่อนดิ <laughs> ยังตัวเท่ากันเลยนี่หว่า มันเบาอ่ะนี่คูณสองเองอ่ะ
ดาเมจ ดาเมจน่ารักมากเลย
ดูเลือดที่เด้งขึ้นมาดิ
ปี๊ดโอ้เต็มเต็มแบบ
เบาตรงไหนวะเลือดมันเยอะเฉยๆ แม่งดูดเต็ม เลยเนี่ย
โอ้โห
โอ้เลย
จริงๆครึ่งหลอดของมันก็ก็เหมือนเลือดเลือดเต็มมันเลยเนี่ย อะไรอ่ะอ๋อท่ารัด
มันละ
รัด
นี่ไงแรงรัด
นี่มัน
แปะ
โอ้ยคิด
โอ้โห
ไปเลยเซลเลโอยังไง
เนี่ย ยัง
อ่าปิดเลยครับปิดเลยครับ
เซเล เซท่าน
ปิดงานเลยซิลิโอ
มหาเทพซีรีโอปิดเกมครับแปะ
แม่ง
เออ
เรียบร้อย
เอ้ย
เนี่ย
กระจอกจริงๆ
เอาเรื่อง
easy
ซีการ์ด
easy easy
อืม easy easy
โหดเกินไปแล้วเซลเลโอ
เอาละไป ไปเลยบีทบอล
เราจับกินเลยวะ
แม่งเอ้ยเราจับไปแล้ว
เข้าเลยนะ
อย่างนี้พวกนายก็ไม่ถ้าไม่จับปุ๊บมันสามารถบันทึกได้ไหมไม่ได้ใช่ป่ะ
ได้ได้ได้
อ๋อได้
ได้เซฟได้
อ๋อ อ๋ออย่างนี้ก็แบ่งแบ่งปันกันได้นี่หว่าว่าใครเจออะไร
แค่ บันทึกได้แค่จับไม่ได้
อืม
ก็จับไปแล้ว
ไม่อยากตีทีการเรื่อยๆก็ตีได้นะ
ทำไมจะฟาร์มเหรอ
ไม่ฟาร์มแม่งเปลืองเวลาชีวิตชิบหายถ้าทีมไม่ดี
<laughs> ที่มันถึงก็สุ่มสุ่มไอ้โปเกมอนอะนะหรือว่ายังไง
เออถ้าสุ่มแม่งได้แต่ตัวกากอะ
ใช่
จบเลยเนี่ย
จบเลย
เก็บไว้ดีว่ะ
โอ้ยไม่เห็นถึงความยากเลยนะ
เออตอนแรกก็นึกว่ายากโอ้โห
ยากอยู่ เออได้ตัวดี
ยากดิ
แจ้หน่อยนะครับ
เอ้ยเอา
เจอตัวดีก็เลยโอเคหน่อย
เอาจูไคไปดีกว่า ได้มาสิบอันเนี่ย แอดปาร์ตี้ จะมาจับซีกาแต่ซีกามันไม่ใช่นี่ได้ได้จูไคกลับมาแทน
เออแต่ไม่ใช่นี่
ดูใครใช้นี่ป่ะ
ไม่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  โอ้ถึงในร้อยเลยนะ อืมมันมีท่าใหม่อ๋อ Breaking Swipe อ๋อพวกพวก starter นี่มันต้องจับเฉพาะใน max lair เหรอ
ใช่
ใช่
โอเคโอเค
gen สามอ่ะ
โอเคครับวันนี้เราก็ล้มซีกาดเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> จัดการแบบค่อนข้างง่ายเดี๋ยวไว้รอบหน้าไว้เจอกันอีกว่าจะเป็นตัวอะไรนะตอนนี้กำลังตามหาเนคอสมาอยู่ถ้าเกิดเจอเนคอสมาจะจับเนคอสมาแล้วก็เอามายื่นให้กับพิวนี่เพราะพิวนี่มันต้องการไอ้นี่เบาะแสนะครับเพราะมันมีเบาะแสหนึ่งที่มันเหมือนจะต้องเจอพวก ยู บี นะครับก็คือน่าจะเป็นเนคอสมาแหละนะโอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ใครที่ชอบครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะฮะแล้วเราครับไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ